สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นกรณีศึกษานะครับ คำถามถามว่า ทำไมคุณกับเขา ถึงไปด้วยกันไม่ได้ โอเคละคำถามถามว่า คนที่หนึ่งกับคนที่สองไปด้วยกันไม่ได้นะ คุณกับเขาทำไมถึงไปด้วยกันไม่ได้ เหตุผลของการไปด้วยกันไม่ได้ มันมีอยู่สองเหตุผล มีอยู่สองเหตุผลเลย คุณเป็นแบบไหน เขาเป็นแบบไหน การปรับตัวจูนความคิด หนึ่งรสนิยม ไปด้วยกันได้ไหม สองความคิดไปด้วยกันได้ไหมรสนิยมและความคิดเป็นเรื่องของ ตัวแปร มันเป็นตัวแปรที่ทำให้คนสองคนไปด้วยกันไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูไพ่กันว่าไพ่จะสื่ออะไรกับเรานะ โอเค ผมจะใช้ไพ่ทั้งหมด9ใบ โอเค เรามาดูกันนะ โอเค ไพ่9ใบนะ เดี๋ยวลองอ่านดูกันนะว่า เป็นยังไง ฝั่งนี้นะ แทนตัวคุณนะ ฝั่งนี้คือตัวเขานะ ความสัมพันธ์ทำไมถึงไปกันไม่ได้ มันมีเรื่องของข้อตกลง ความคิดความอ่าน เรื่องของการตัดสินใจ มันไปคนละทิศคนละทาง เธอชอบอย่างหนึ่ง ฉันชอบอย่างหนึ่ง ในเรื่องของความเจ้ากี้เจ้าการ มันมีความเป็นแบบว่า เหมือนคนชอบออกคำสั่งแต่เหมือนไม่สั่ง มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยความสัมพันธ์มันถึงไปด้วยกันไม่ได้ โอเคละ ตัวคุณชอบเปลี่ยนแปลง ตัวคุณเปลี่ยน แบบ ตัวคุณจมกับปัญหา หนึ่งนะ จมกับปัญหา คิดแต่เรื่องเงิน คิดถึงเรื่องผลประโยชน์ คอยจะเอาเปรียบ แล้วก็นิสัยชอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ลองดูนะ จมทุกข์นะ อันนี้คือจมทุกข์ เป็นคนเห็นแก่ได้เปล่า จมทุกข์เห็นแก่ได้ ชอบเอาเปรียบ โลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยพฤติกรรมพวกนี้ มันเป็นพฤติกรรมของตัวคุณ โอเคเรามาดูพฤติกรรมของเขา เขาก็อยากสร้างครอบครัวอยากสร้างความมั่นคงตัวเขาก็เอาชนะ ตัวเขาเป็นคนคุยกับใครก็ได้คุยง่ายมีแต่คนมาหลงมารักมาติด คุณอาจจะมีหึงหึงด้วยซ้ำเนี่ยคุณอาจจะมีหึงหึงด้วยซ้ำด้วยความแต่เนี้ยเป็นคนตัดสินใจยาก ไม่ยอมเป็นคนตัดสินใจเพราะฉะนั้นคุณจะหงุดหงิดคุณจะรำคาญ ถ้าคุณหงุดหงิดคุณรำคาญบางทีคุณสั่งอะไรไป เขาไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเขามีอะไรก็โยนมาให้คุณตัดสินใจ มันนี่คือข้อบกพร่องของคนสองคนไง มันจึงทำมันเลยจะมีคำถามว่าทำไมไปด้วยกันไม่ได้ เพราะความไม่ ลงรอยกัน เขาอยากเอาชนะ เอาชนะแต่เขาต้องได้ประโยชน์นะ แต่ตัวคุณล่ะก็คอยจะหาแสวงหาผลประโยชน์ด้วยเช่นกัน คุณน่ะเป็นคนโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทิศทางในอนาคตไม่แน่นอนเขาเป็นคนสร้างความมั่นคง เขาอยากจะมั่นคงไงแต่คุณก็ยังรู้สึกทำให้เขารู้สึกว่า คุณโลเล ในขณะที่คุณจมทุกข์ เขาเป็นที่รักของคนอื่นมีคนเข้ามาเข้าหาเพราะเขาอัธยาศัยดี มีคนมาคุยด้วยมีอะไรด้วยคุณก็เลยจมทุกข์ คุณเห็นกับสิ่งมีค่า นะข้อเสียเลยนะ ราชาเหรียญคุณงานคุณก็มีคือแบบว่าหน้าที่การงานหน้าตาคุณใหญ่โต หน้าที่การงานดีทำทุกอย่างมีผลประโยชน์ชัดเจนนะแต่เขาไม่กล้าตัดสินใจเป็นคนที่โลเล เลือกอะไรไม่ได้บางทีทำอะไรแล้วก็แล้วแต่คุณโยนมาให้คุณตัดสินใจตลอด เพราะฉะนั้น ราชินีเหรียญราชินีดาบจึงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างกันว่า ทำไม เพราะเรื่องของการตัดสินใจมันเข้ากันไม่ได้ไง แล้วราชินียังเป็นแบบเอียงข้างๆหันข้างๆมันไม่มีความตรงไปตรงมามีความไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนในเรื่องของอนาคตทิศทางแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองยังไม่มี เพราะฉะนั้น ทำไมคุณกับเขาถึงเลิกกันนี่แหละคือ พฤติกรรม พฤติกรรมที่บอกมาว่าเหตุผลเป็นอย่างไร นะแต่สิ่งที่เห็นที่สุดชัดๆเลยคุณเองเป็นคนอมทุกข์เป็นคนเก็บปัญหา นิดๆหน่อยๆก็เป็นทุกข์คือเขาก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่กับคุณเขาต้องการความรัก แต่คุณเป็นคนจมทุกข์นิดๆหน่อยๆก็ ไม่ได้ละมันอยู่ด้วยแล้วมันต้องมาปลอบใจตลอดเวลา เข้าใจใช่ปะอยู่ด้วยกันต้องปลอบใจคือมีแต่ปัญหามีแต่ความทุกข์มันไม่สบายใจ ในขณะที่เขาต้องการความมั่นคงในชีวิต ในขณะบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการความมั่นคงแต่คุณก็เป็นคนเปลี่ยนแปลง อยากจะทำอย่างหนึ่งแต่คุณก็มาเปลี่ยนทำอย่างหนึ่งพอเขาตัดสินใจจะทำแบบนี้คุณก็ไม่เอาละเปลี่ยนไปแบบนั้นดีกว่า ในขณะที่เขากำลังหาผลประโยชน์เขาสร้างผลประโยชน์เขาลอมชอม แต่บางครั้งเขาก็ต้องการเอาชนะคุณ แต่คุณก็จ้องจะเอาเปรียบเขาอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันเกมเนี้ยมันถึงไปด้วยกันไม่ได้ไงต่างคนก็ต่างมี พฤติกรรมมีแนวทางของตัวเอง โอเคละเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์กันต่อไปนะว่าจะไปกันรอดไหม โอเคแล้วเรามาดูกันนะว่าความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี้ย ที่ไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยโอกาสในอนาคต จะลงเอยไหม จะมีการให้อภัยมีการปรับตัวไหมเดี๋ยวมาดูกัน ตัวคุณ เหมือนทำอะไรหลายๆอย่างอะ ทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันมันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ตัวคุณมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องที่ต้อง ทำอะไรสองอย่างคุณอาจจะมีสองหน้าที่มีงานเยอะ มีเรื่องของ การงานหน้าที่สิ่งที่ต้องทำคุณมีสิ่งที่มันภาวะพะวงอยู่ นะคุณมีสิ่งที่ภาวะพะวงอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าคุณกำลังสับสนหรือคุณกำลังทำอะไร โอเคละเขาก็ ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณกับเขาค่อนข้างจะ คือเขาก็ให้กำลังใจคุณนะเขาก็ให้โอกาสคุณนะแต่ด้วยว่าตัวเขาอะ สนุกสนานร่าเริงไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรอะเป็นคนโรแมนติกอะ ราชาถือถ้วยอะโอเคละมันมีความสับสนอยู่ในใจก็จริงแต่ตัวเขาไม่ได้อะไรมากอะเขาเป็นคนสบายๆแต่คุณค่อนข้างจะเป็นคนซีเรียส เป็นคนซีเรียสเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูความสัมพันธ์กันนะว่ามันจะไปด้วยกันได้ไหม คนสบายๆคนสนุกสนานนะอยู่กับคนซีเรียสตลอดเวลามันอยู่ไม่ได้ไง เป็น Hangman Hangman กับสามถ้วย โอเคละความสัมพันธ์ คือที่บอกว่าไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยมันอาจจะต้องเหนื่อยถ้าเกิดว่ากลับมาคบกันหรืออะไรนะ มันจะเหนื่อยแล้วอาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซง แต่ The Hangman สามถ้วยมันบอกว่าคุณน่ะ ถ้าคุณทนอยู่ต่อไปอ่ะคุณได้เจอลบมือที่สามแน่นอน มันต้องมีคนมาแทรกแซงมาอะไรเงี้ย The Hangman คือมันแบบว่า มันเสียผลประโยชน์ในโลกของ การต้องสูญเสียการต้องเสียสละจะถามว่าดีไหม The Hangman อ่ะมันดีในภายภาคหน้าแต่มันก็ไม่ได้ดี 100% นะมันดีแบบ ก้ำกลืนฝืนทน แต่สามถ้วยมันบอกแล้วความสัมพันธ์ต้องมีคนใดคนหนึ่งมีบุคคลที่สามเข้ามา โอเคแหละคุณจะยอม คุณจะคิดยังไงตัดสินใจไงตอนนี้อยู่ที่คุณแล้วแหละแต่ถ้ายังอยู่ด้วยกันหรือว่าอะไรเนี่ยมันมีแต่เรื่องปวดหัว โอเคเดี๋ยวเรามาเสริมนิดนึง แน่ใจนะว่าจะตัดสินใจแบบไหน เรามาดูกัน โอเค จริงจังแหละมีภาวะกดดันอยู่นะคุณรู้สึกภาวะกดดันอยู่ต้องจริงจังงานนี้ต้องจริงจัง มันมีแรงกดดันอยู่ภายใน คนนี้เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์โอเค10เหรียญ มันก็มีเรื่องของผลประโยชน์มา โอเคล่ะคนนี้เขาค่อนข้างจะ ถามว่าถ้าคุณไม่เลิกคนนี้เหตุผลอะไรก็คือเพราะว่าเขาอะ มีสมบัติ ใช่ไหมเขาค่อนข้างจะ มีเงินมีทอง พอที่จะช่วยเหลือคุณได้ทำให้คุณสุขสบายได้แต่ด้วยพฤติกรรม หรือ เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ความคิดมันไปด้วยกันไม่ได้ไง แต่คุณถ้าคุณอยากจะจริงจังอยู่กับเขาหรือว่าอยากจะ ได้เขาเป็นแฟนจริงๆเลยคุณต้องปรับเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนอย่างมากเลย เพราะว่าอย่างถ้าความหมายของ The Hangman อะคือคุณก็ต้องอุทิศตนคุณก็ต้องกล้าเปลี่ยนแปลง เหนื่อยนะยอมเสียสิ่งคือต้องยอมเสียพฤติกรรมเก่าๆไป แต่ไปทางนี้แน่นอนมันเป็นรูปสามถ้วยแสดงความยินดีก็คือถ้าคุณเปลี่ยน เชนเปลี่ยนพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่าง โอกาสมันก็มี ไอ้ที่ไปด้วยกันไม่ได้มันเป็นลักษณะของนิสัยแต่ถ้า ลองคุยด้วยกันลองปรับจูนความคิดกันเนี่ย สิ่งที่แย่ๆสิ่งที่เสียๆลองปรับเปลี่ยนสิเป็นไปได้ไหมโอกาสที่คุณกับเขาอะ จะเป็นครอบครัวเดียวกันมันก็มี แต่แค่นิสัยบางสิ่งบางอย่างสิ่งดีๆมันไม่เปลี่ยนอะถ้าคนมันไม่เปลี่ยนมันก็ไปต่อไม่ได้ ใช่ไหมโอเคขอสุดท้ายดูหน่อยสิดูเลยสิ สงสัย โอ้ย มันเป็นเก้าไม้ อาจจะต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างใช่ ต่างคนต่างต้องทิ้งพฤติกรรมที่ไม่ดีแล้วมาปรับจูนกันใหม่ เก้าไม้คือการละทิ้งเลยละก่อนไม่เอาละคือ คุณกับเขาต้องหาเวลามาคุยกันนะหาเวลาคุยกันแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนสิ่งบางอย่างก็น่าจะเปลี่ยนกันหลายๆอย่างเลยอะบอกจับเข่าคุยกันเลยอะเธอเป็นยังไงฉันเป็นยังไงคุณไม่ชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรปรับเปลี่ยนคุยกันให้รู้เรื่อง เสร็จแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เพราะว่าเขามีเรื่องของหนึ่งถ้วยกับราชาถ้วยเนี่ยเรื่องพวกนี้เขาไม่ค่อยซีเรียสอะไร คุยกันได้พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอแต่คุณเองอ่ะเป็นราชินีเหรียญนะ ราชินีเหรียญคือต้องคำนึงต้องคำนวณแล้วว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดมันคืออะไร แล้วคุณก็ปรับเปลี่ยนตรงนั้นไป โอเคจบละนักเรียนนักศึกษา คร่าวๆนะพอเข้าใจในความหมายนะใครมีไพ่สับไพ่วางไพ่ตามตำแหน่งแบบนี้นะแล้วลองอ่านดู โอเค ใครมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการอ่านไพ่วางไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนได้นะ ส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ